ชาบูหม้อไฟชุดเจ มาพร้อมน้ำซุปเจ น้ำจิ้มเจ และลูกชิ้นเจ หมูเจ มีบริการตลอดทั้งปี ที่ร้านล่าล่า ชาบู วันนี้ Jfoodmarket พามาแถวถนนสีลม ที่อาคารปาร์คสีลม ติดกับ บี ที เอส ศาลาแดง มีทางเชื่อมจาก บี ที เอส เข้าสู่อาคารปาร์คสีลมได้เลย มาที่ร้านล่าล่า ชาบู ร้านเนี้ยมีดีตรงที่มีชุดชาบูเจให้สั่งได้
Wow.
ชุดละ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท แถมมีบริการตลอดทั้งปีด้วย แล้วถ้าเราทานในชุดเจแล้วไม่อิ่ม เราก็สามารถหยิบเพิ่มจากสายพานได้ โดยราคาเมนูปราศจากเนื้อสัตว์เริ่มต้นที่ สิบ บาท และก็ไม่เกิน สามสิบ บาท มีเห็ดผักเต้าหู้และเมนูเส้นให้เลือกทานมากมายแบบที่เป็นเจกว่า ยี่สิบ เมนู อาทิ เมนูเส้นก็ได้แก่เส้นหนึบแบบแบนแบบเจ เส้นมันหวาน บะหมี่โมโรเฮยะ ถ้าเห็ดก็มีถึง ห้า ชนิด ก็คือเห็ดชิเมจิ เห็ดเข็มทอง เห็ดหอม เห็ดหูหนูขาว เห็ดหูหนูดำ เห็ดออรินจี้ แล้วยังมีเมนูอื่นๆให้เลือกชิมอีก เช่น รากบัว มันฝรั่ง ฟองเต้าหู้ทองม้วน อีกทั้งยังมีบริการ เซตผักทอด เซตชาบูหม้อไฟเจ จะประกอบด้วย น้ำซุปมะเขือเทศเจ และชุดผักหลากหลายชนิด บวกกับบะหมี่โมโรเฮยะ และลูกชิ้นเจเนื้อหมูเจ น้ำจิ้มเจ ชุดชาบูเจ ให้เยอะมาก ทานคนเดียวทานไม่หมด ถ้าทานสองคนน่าจะกำลังดี และตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นสำหรับผู้ที่ไม่ได้ทานเซตชาบูเจ แต่ว่าเรามาเลือกทานเป็นถาดบนสายพาน ลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับทุกเมนู เฉพาะวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ ดังนั้นให้รีบมาทานถือว่าคุ้มมาก ฝากกดติดตาม Jfoodmarket เพื่อท่านไม่พลาดข่าวสารดีๆด้านอาหารเจ วีแกน plant-based ขอบคุณมากค่ะ